สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานแม่พิมพ์หลวงสิทธิการยุคต้นนะครับ ว่ากันว่านะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆลงไปโดยรวมนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนี่การตัด พิมพ์พระนี่ลักษณะจะโยกขึ้นไปทางด้านขวามือเลยนะครับ หรือบังคับพิมพ์ไปทางด้านขวามือนะครับ สันนิษฐานคนถนัดขวาน่าจะตัดพิมพ์ทรงองค์พระแม่พิมพ์นี้นะครับ ส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นจะแตกลานนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าได้ทำการลงชาติแดงลักดำมานะครับ เจ้าของเก่าเดิม มานี่ล้างสภาพพื้นผิวด้านหน้าพระเปิดออกหมดเลยนะครับ ยังหลงเหลืออยู่ชาติแดงลางๆนะครับ ตรงเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ สังเกตเห็นนะครับ แดงๆเลื่อมๆนี่ครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันใหญ่ลึกชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระนี่มองตรงๆนะครับ ลักษณะจะโยไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับ พระเกศก็จะเป็นเกศตีแทงจรดซุ้ม ส่วนพระพักนี่น่าจะเป็นพระพักผลมะตูมนะครับ เราจะสังเกตเห็นลำคอลางๆนะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างก็จะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนนะครับ ทิ้งลงมาตรงๆด้านขวามือนะครับ แล้วก็จะหักศอก ส่วนด้านซ้ายมือลักษณะการทิ้งตัวนี่มาโค้งรับกับการวางมือเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ส่วนหน้าอกนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นอกวีนะครับ บางท่านอาจจะมองเป็นอกกระบอกนะครับ ส่วนเส้นแซมใต้ฐาน ลักษณะจะคมสันขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ฐานทั้ง3ชั้นนี่เช่นเดียวกันนะครับ คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ด้านข้างนี่ตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นี้จะวิ่งลงมาจากด้านบนลงมาข้างล่างเส้นซุ้มเลยนะครับด้านข้างสังเกตเห็นนะครับคราบชาติแดงลักดำนะครับยังหลงเหลืออยู่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างนะครับรอยแตกรอยยุบตัวนะครับส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระส่วนใหญ่ด้านหลังนี่จะไม่ล้างนะครับสังเกตเห็นนะครับต้องรอยหลุดกระเทาะร่อนออกของยางรักนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวอมเหลืองแก่ปูนนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างนี่สังเกตเห็นนะครับต้องรอยการแซะ ชาติแดงลักดำออกนะครับเป็นร่องรอยเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับส่วนด้านข้างนี่ตะแคงดูนะครับสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาเลยนะครับเกศองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับองค์พระก็จะลึกนะครับด้านบนเกตเห็นนะครับร่องรอยการล้างนะครับ ด้านหน้า ส่วนด้านล่างนี้ พื้นผิวพระนี่เปิดออกเช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นรอยแซะล้างคราบ ชาติแดงลักดำออกนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ รอยแตกลานนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับจะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นพระเกศนะครับลักษณะคล้ายๆเป็นเกศปีแทงจรดซุ้มนะครับพระพักนี่เป็นพระพักผลมะตูมนะครับเราจะสังเกตเห็นลำคอลางๆนะครับส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างก็จะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับร่องแขนนี่ก็จะลึกหน้าอกนี่ลักษณะถ้ามองดีๆนะครับลักษณะคล้ายๆกับเป็นอกวีนะครับบางท่านอาจจะมองเป็นอกกระบอกนะครับส่วนการทิ้งตัวของลำแขนสังเกตเห็นด้านขวามือนะครับจะทิ้งลงมาตรงๆแล้วก็หักศอกนะครับ จะสังเกตเห็นเส้นจีวรนะครับพาดมาที่หัวเข่านะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนเส้นแซมใต้ฐานสังเกตเห็นนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นแสงคมเลยนะครับ รอยชาติแดงนี่ยังหลงเหลืออยู่นะครับสังเกตเห็นนะครับทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจ มีครูบาอาจารย์นะครับ หลายๆท่านนะครับ ออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับเห็นนะครับ เนื้อหานี่จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แนะนำแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคำแนะนำนะครับ สังเกตเห็น พื้นผิวพระด้านข้างนะครับร่องรอยการขัดล้าง ชาติแดงลักดำออกนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะแตกลานยุบตัวลงนะครับ เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านหลังนี่ส่วนมากแล้วนี่ ชาติแดงลักดำนี่จะหลุดกระเทาะร่อนแอบออกเอาเองนะครับ สังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลือง จะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับเกตเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ดูแบบช้าๆนะครับ ให้ธรรมชาติบนพื้นผิวพระ ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ เห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคอมเมนต์ของช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียหรือติชอบนะครับ ผมมีเวลาว่างผมจะเข้าไปตอบนะครับ สังเกตเห็นเนื้อหานะครับ ด้านนี้เจ้าของเก่าได้แซะ ขัดล้างดูเนื้อหาออกนะครับ ลักษณะคล้ายๆจะเป็นผงแป้งเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ชาติแดงลักดำนี่ ฝังตัวแน่นอยู่ในพื้นผิวเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านหน้า เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตามากนะครับเห็นนะครับ โอเคนะครับ เอามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน